สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้ ผมอยากจะให้กำลังใจ ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า ปรากฏอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อ13ถึง14นะครับ พระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อ13ถึง14ภายใต้หัวข้อก้าวต่อไป ในขณะที่เราประสบกับความทุกข์ยากลำบากนะครับ พี่น้องครับสิ่งที่เราจะต้องสำนึกไว้ตลอดเวลาก็คือเราจะต้องมองไปข้างหน้าครับ แต่การมองไปข้างหน้านั้นทำให้ ลดความทุกข์ยากลำบากไป ลดความเจ็บปวดไปครับ หลายคนอยู่ในสภาวะใกล้จะเสียชีวิตแน่นอนครับต้องมองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าท่านจะเห็นอะไรครับ มองไปข้างหน้าท่านจะเห็นสง่าราศีความยิ่งใหญ่ความหวังใจ ในการที่เราจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจเพราะเนื่องจากเรามีชีวิตนิรันดร์ในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้ว พระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อ13ถึง14โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบักบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งพระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับในพระเยซูคริสต์ โปรดฟังครั้งนะครับ พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งพระเจ้า ได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ ในพระเยซูคริสต์ พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับอาจารย์เปาโลนะครับคือพระเจ้าทรงเรียกท่าน ให้ออกไป เป็นผู้ประกาศเป็นผู้ที่สร้างสาวก แต่ขณะที่ท่านได้ประสบกับความสำเร็จ ท่านกลับเขียนไว้บอกว่าข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้แล้ว อาจารย์เปาโลนั้นเป็นภาชนะเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าใช้ ซึ่งพระเจ้าได้เลือกสรรไว้ สำหรับที่จะนำนามของพระเจ้านั้นไปยังประชาชาติทั้งหลาย ไปสู่กษัตริย์และชนชาติอิสราเอล พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของท่านอัครทูตเปาโล ท่านชัดเจนครับ คำถามก็คือเราทั้งหลาย เรารู้ไหมครับว่าพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราคืออะไร เรารู้ไหมครับว่าเราเป็นภาชนะที่พระเจ้าได้เลือกสรรเราไว้ เราเป็นภาชนะที่พระเจ้าเรียกเพื่อที่จะนำ พระนามอันเลิศประเสริฐของพระเยซูคริสต์ไปยังประชาชาติทั้งหลายไปยังกษัตริย์และชนชาติทั้งหลาย พี่น้องครับการที่เราจะทำอย่างนั้นได้การที่เราจะก้าวต่อไปได้ด้วยความมั่นใจ ประการแรกครับคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย การลืมนั้นแปลว่า ไม่ให้ความสำคัญไม่ใส่ใจ ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย มีความหมายครอบคลุมถึงการที่ไม่ให้ผลทางลบ ส่งผลต่อการเดินไปข้างหน้าของเรา ส่งผลต่อชีวิตของเราในอนาคตส่งผลต่อความคิดคำพูดการกระทำของเรา ถามว่าทางลบคืออะไรครับ ทางลบอาจจะหมายถึง3ประการดังต่อไปนี้ คือสิ่งที่เคยเป็นคุณ สิ่งที่เคยเป็นคุณในฟิลิปปีบทที่3ข้อที่7นะครับเราจะเห็นว่าท่านหมายถึงอดีตของท่าน เช่นการเข้าสุนัต เมื่อท่านอายุได้8วันท่านก็จะต้องเข้าสุนัตตามธรรมเนียมของคนยิว ท่านอยู่ในเผ่าเบนจามินเป็นชนชาติฮีบรูเคยอยู่ในคณะฟาริสีมาแล้วท่านเป็นยิวหัวรุนแรงครับเป็นลูกศิษย์กามาลิเอลซึ่งเป็นปรมาจารย์ในสมัยนั้นมีชื่อเสียงมาก ฉะนั้น ท่านอัครทูตเปาโลนั้นสิ่งที่เคยเป็นคุณมาก่อน ท่านลืมคือท่านไม่สนใจครับ ท่านไม่ใส่ใจและไม่ให้สิ่งนั้นมากระทบกับการที่ท่านจะโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าในอนาคต ประการที่2ครับของสิ่งที่ผ่านพ้นแล้วเสียก็คือความผิดพลาดครับ ในพระธรรม1ทิโมธีบทที่1ข้อ13ได้บันทึกว่าท่านได้เคยข่มเหงคริสตจักร ท่านได้ถึงขนาดมีส่วนร่วมในการ สังหารสเตเฟน ท่านได้มีส่วนร่วมในการที่จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุกคามและเป็นภัยต่อคริสตจักรและคริสเตียน พี่น้องครับสิ่งเหล่านั้นท่านเองท่านรู้ว่าเป็นความผิดพลาดท่านกลับใจใหม่ แต่ท่านไม่ยอมให้ความผิดพลาดในอดีตนั้นตามมาหลอกหลอนครับ ตามมากัดกินกัดกร่อนชีวิตของท่าน ประการที่3ครับ ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียก็คือความสำเร็จ ความสำเร็จนะครับอาจจะส่งผลทางดีในเวลาเดียวกันครับอาจจะส่งผลทางลบต่อชีวิตของเราในการรับใช้พระเจ้า หลายคนก็ยึดติดกับความสำเร็จประสบการณ์ต่างๆในอดีต ซึ่งประสบการณ์ความสำเร็จในอดีตนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่การยึดติด มันนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่ดีได้ครับ มันอาจจะนำมาซึ่งการที่เราจะต้อง อยู่ในขนบอยู่ในธรรมเนียมอยู่ในสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติมาแล้วไม่สามารถที่จะพลิกฟื้นหรือทำให้เกิดการฟื้นฟูโน้มนำไปถึงสิ่งที่อยู่ข้างหน้าได้เพราะความสำเร็จนั้นเป็นอุปสรรคครับ ท่านอัครทูตเปาโลท่านรับใช้เป็นอัครทูตนะครับ ท่านเปาโลได้ทำอะไรไปเยอะแยะมากมาย ท่านประกาศที่ดามัสกัส ท่านรู้จักพระเจ้าที่ดามัสกัสท่านได้รับการทรงเรียกที่ดามัสกัส ท่านศึกษาพระคัมภีร์ได้พบกับพระเจ้าที่อาระเบีย ท่านรับใช้พระเจ้าที่อันทิโอกเดินทางออกไปเป็นมิชชันนารีถึง3รอบ4รอบ ท่านตั้งคริสตจักรมากมายท่านสร้างสาวกมากมายท่านถึงก็ได้โอกาสประกาศกับกษัตริย์ระดับกษัตริย์เฮโรดอากริปปาเลยทีเดียว นั่นคือความสำเร็จแต่ท่านอัครทูตเปาโลว่าลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้แล้ว ไม่ถือว่าเป็นของข้าพเจ้า นั่นคือสิ่งที่สำคัญครับเป็นประการแรกคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาอย่าไปถือว่าเราได้ฉวยไปแล้ว ประการที่2ครับ โน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า มี3อย่างครับที่ท่านบอกให้เรามุ่งมั่น ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อ8พระธรรมฟิลิปปีและโรมนะครับได้พูดถึงว่ามี3สิ่งครับที่ท่านบอกให้เรามุ่งมั่นโน้มตัวไป1คือ รู้จักพระเยซูมากขึ้นมากยิ่งยิ่งขึ้นครับ เราต้องโน้มตัวออกไปหาการแสวงหารู้จักพระเจ้ารู้จักพระเยซูมากยิ่งขึ้น ยิ่งเรารู้จักพระเยซูมากเท่าไหร่ พี่น้องครับเราจะสามารถก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจมากเท่านั้น ประการที่2ครับ ที่เราจะต้องมุ่งมั่นก็คือหาโอกาสในการรับใช้พระเจ้า หาโอกาสในการรับใช้พระเจ้า ท่านติดคุกนะครับขณะที่ท่านเขียนพระธรรมฟิลิปปี พระธรรมฟิลิปปีนั้นเป็นจดหมายจากคุกนะครับเป็นจดหมายฝากให้ชาวฟิลิปปีซึ่งท่านได้ดูแลท่านได้ก่อตั้งสร้างเขาขึ้นมาเป็นคริสตจักร แต่ขณะที่ท่านติดคุกอยู่นั้นท่านยังอยากจะไปเยี่ยมคริสตจักรฟิลิปปีท่านหาโอกาสรับใช้พระเจ้าใหม่ๆเสมอ ชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะครับพยายามที่จะแสวงหา นอกเหนือจากการแสวงหาพระเยซูเป็นหลักแล้วนะครับเราจะต้องแสวงหาโอกาสในการรับใช้พระเจ้าให้มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น ประการที่3ครับ โน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าก็คือการใช้ของประทาน ในพระธรรมโรมบทที่1ข้อ11นะครับท่านปรารถนาจะแบ่งปันความสามารถที่พระเจ้าประทานให้กับท่านท่านปรารถนาที่จะแบ่งปันของประทานที่พระเจ้าให้กับท่านชีวิตของเรานะครับเราจะ ต้องแสวงหาของประทาน และขอรับของประทานใหม่ๆ ซึ่งสามารถพัฒนาได้ครับซึ่งสามารถร้องทูลอธิษฐานขอจากพระเจ้าได้ครับ ปรารถนาที่จะแสวงหาของประทานใหม่ๆในการรับใช้พระเจ้าปรารถนาที่จะภาคเพียรพยายามที่จะใช้ภาษาให้ดีขึ้น ปรารถนาภาคเพียรในการที่จะ รู้เทคนิคในการเป็นพยานมากขึ้นปรารถนาที่จะเข้าใจถึงการรับใช้พระเจ้าอย่างยั่งยืนมากขึ้น พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นประการที่3ของการโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ประการสุดท้ายครับเราจะใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อให้ถึงหลักชัย พระคัมภีร์ตอบว่าบักบั่นมุ่งไปครับ บักบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยแปลว่าอะไร บักบั่นแปลว่าออกแรงครับพยายามภาคเพียรครับ แม้ว่าจะมีอุปสรรค แม้ว่าจะมีสิ่งที่กีดขวางอยู่ ซึ่งสิ่งกีดขวางอุปสรรคนี้อาจจะเป็นความไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นการนินทากันอาจจะเป็นการให้ร้ายป้ายสีกันอาจจะเป็นความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น พี่น้องครับสิ่งต่างเหล่านี้เป็น สิ่งที่ท้าทาย แทนที่จะปล่อยให้มันคุกคามให้เรากลัวแต่มันกลายเป็นความท้าทายที่เราจะต้องเอาชนะแบกภาระบากบั่นไป สู่หลักชัยครับหมายความถึงสายตาของเราต้องจับจ้องที่เป้าหมายที่พระเยซูเป้าหมายของเราอยู่ที่พระเยซูและ สิ่งที่สำคัญคือมีผู้ที่บุกเบิกความเชื่อนั่นคือผู้นำครับ เราจะต้องจำเป็นมีพี่เลี้ยง ที่จะช่วยเรา มีผู้นำที่รักพระเจ้าจริง และเราพยายามที่จะให้ผู้นำเหล่านี้ ซึ่งเป็นพหูพจน์นะครับเป็นกลุ่มผู้นำเหล่านี้ ที่ได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้านั้น เราจะทำให้ท่านทั้งหลาย ดูแลชีวิตของเราเราจะขอพระเจ้าประทานพระพรมากมายให้กับ ผู้นำเพื่อที่ผู้นำจะนำคริสตจักรของพระองค์ นำชีวิตของเรา ไปสู่หลักชัยไปสู่เป้าหมายพี่น้องครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องรักทุกท่านในการจัดการกับชีวิตเพื่อที่เราทั้งหลายจะไม่ผิดหวังเสียใจในภายหน้า เพราะว่าเราได้ทำดีที่สุดถวายพระเจ้า ขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องรักทุกท่านให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้พวกข้าทั้งหลาย ได้เห็นถึงจิตวิญญาณของท่านอัครทูตเปาโล ในการรับใช้พระองค์ ขอให้จิตวิญญาณจิตใจความมุ่งมั่นปรารถนาความกระตือรือร้น สิ่งต่างๆที่ ท่านอัครทูตเปาโลมีนั้น ขอพระองค์ได้ทรงโปรดจัดสรร ให้กับพวกข้าทั้งหลายประทานให้กับข้าพวกทั้งหลาย พวกทั้งหลายจะสามารถรับใช้พระองค์ได้ดียิ่งขึ้น จะแสวงหาพระองค์ และหาเจตจำนงพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของข้าทั้งหลายแต่ละคน ขอพระองค์ได้ทรงปกป้องข้าทั้งหลายพ้นจากซึ่งชั่วร้าย พ้นจากหลุมพรางกับดักอำนาจมืดวิญญาณชั่วทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดได้รับเกียรติจากชีวิตของข้าทั้งหลายทุกคน กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์